สวัสดีครับ หยิบมาดูวันนี้เราจะมานำเสนอ เซนไทฮีโร่ ข้างหน้าเขาเขียนว่าเซนไทฮีโร่ใช่ไหมแต่ข้างในเนี่ยเขาจะบอกว่า เล่มนี้ชื่อว่า เซนไทฮีโร่ visual album ก็ จะมีข้อมูลตั้งแต่ขบวนการแรกจนถึงเดกะเรนเจอร์นะ เล่มนี้เขารวบรวมข้อมูลถึงตอนนั้น จะบอกว่า นานแล้วเหมือนกันสภาพก็เลยเยินมากแต่ก็เป็นเล่มที่ชอบมากๆนะเพราะว่าข้างในอ่ะ ภาพก็สวยหลายภาพนะ อืมอย่างภาพนี้ก็สวยนะ อืมขบวนการแรกโกเรนเจอร์ ภาพสวยดี เล่มนี้เขา จะไม่เน้นข้อมูลเท่าไหร่อ๋อนี่ขาดเลยจะไม่เน้นข้อมูลเท่าไหร่นะเขาจะเน้นให้ดู รูปภาพสวยๆชอบนะเพราะว่าบางรูปเนี่ยก็ไม่เคยเห็นบนอินเทอร์เน็ตมาก่อนเลย ไม่แน่ใจว่าเล่มต้นฉบับญี่ปุ่นเนี่ย จะยังมีขายอยู่หรือเปล่านะ อันนี้ซันวันแคนไม่เคยดูนะ เพราะว่าไม่ทัน แต่มันเป็น ต้น เป็นเหมือนต้นฉบับของไลท์แมนก็รู้สึกชอบนะ โกกุนไฟก็ไม่เคยดู ไดนาแมนอันเนี้ยเหมือนเริ่มเริ่ม เริ่มโตเริ่มรู้จักแล้ว แต่ถ้าจะมารู้จักเลยตรงจะเป็นช่วงนี่ไบโอแมน ภาพสวยมาก เชงแมนก็ชอบนะแต่มันยังไม่เคยดู แล้วตอนนั้นก็รู้สึกแปลกใจมากเลยที่ผู้หญิงเป็นสีขาว แฟลชแมนอันนี้รู้สึก จำได้ว่าตอนเด็กๆเนี่ย อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตอนเด็กๆอ่ะมันมีวิดีโอให้เช่าด้วยแต่บ้านไม่มีเครื่องเล่นก็เลยไม่ได้เช่า จนมามาร์คแมนนี่แหละ ได้ดูที่ทางช่องสาม แต่เช้ามาก แล้วจะบอกว่ามาร์คแมนนี่จะเป็นขบวนการที่ในดวงใจเลยนะ นี่ก็อีกหนึ่งเรื่องไลท์แมนฉายช่องเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นในดวงใจเช่นเดียวกัน ชอบตรงที่จากสามคนเป็นห้าคนแล้วก็หุ่น มีสองตัวรวมร่างกันได้ อันนี้เทอร์โบเรนเจอร์ เทอร์โบเรนเจอร์ก็ช่องสาม ไฟแมนอันนี้ช่องเจ็ด เจ็ตแมนช่องเก้า ติดตาตึงใจมากเจ็ตแมน จูเรนเจอร์ก็ช่องเก้า หลังๆจะเป็นช่องเก้าหมดเลย ไดเรนเจอร์ก็ช่องเก้า แต่ไงค่ะคูเรนเจอร์มาอยู่ช่องสามแถมเช้ามากๆแต่ก็ตื่นมาดูนะชอบดู มันจะฉายต่อจาก เรื่องกระสือ อุ้ยตายใคร เคยเกิดทันเคยมานั่งดูไหมเนี่ย มันจะเป็นกระสือกระหัง แล้วค่อยฉายคาคูเรนเจอร์ ต่อไปเป็นโอเรนเจอร์นี่ช่องเจ็ด คาเรนเจอร์ช่องเก้า คาเรนเจอร์ในชื่อเทอร์โบเรนเจอร์นะ เมกาเรนเจอร์ก็ช่องเก้า กิงกาแมนแน่นอน ไอ ที วี แล้วก็โกกูไฟโกกูไฟ ไม่ได้เข้าฉาย แต่ก็มีแผ่นขายก็ได้ดูอยู่นะ ไทม์เรนเจอร์ช่องห้ามั้ง น่าจะช่องห้าแหละ กาโอเรนเจอร์ ฉายช่องอะไรวะ จำไม่ได้ เฮอริเคนเจอร์ เป็นอบะเรนเจอร์ก่อน ก็เป็นขบวนการไดโนเสาร์เรื่องที่สอง และถึงเขาจะตามด้วยล่าสุดของเล่มนี้ก็คือ เดกะเรนเจอร์ ภาพสวยดีนะแต่อยากอยากเก็บในสภาพดีกว่านี้หน่อยนึง วันนี้ก็หยิบไว้ให้ดูแค่นี้นะไปเรียบร้อยแล้วนะบ๊ายบาย